สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนี่เบิ้งเอาเด้อจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Isuzu D-max Hi-lander นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงโรงงาน ราคาเบาๆเล้าใจเลย 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆเท่านั้นนะมาดูมาชมนะครับนี่งามอีหลีคันนี้นะครับ งามคักงามแน่งามโพดงามโพงามอุบาทอุพโลนี่แม่ <laughs> หน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับคันนี้ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่เนี่ยเด้อ Isuzu D-max Hi-lander เครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ 4 ประตูยกสูงโรงงาน ปี 2009 นะ ราคา 200,000 นิดๆนะครับ ส่วนหน้ามาดูเลยนี่ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ตัวนี้มีจมูกนะ เนี่ยงามอีหลีคันนี้นะครับ เบิ่งเอาป้อนี่ไหมกระจังหน้าเดิมไฟหน้าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นไฟข้าวหลามนะโฉมไฟข้าวหลามนะครับนี่ไหมนี่สภาพสวยสุดๆจริงๆ กันชนหน้าเดิมนะครับ คันนี้เป็นสีเทานะ สีเทาสีบรอนซ์เงินนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ เกียร์ออโต้นะ ย้ำเลยคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ยกสูงโรงงาน 4 ประตูกว้างขวางเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะคันนี้ได้เกียร์ออโต้ขับสบายนะครับ ใครที่กำลังมองหานะรถกระบะนะครับนี่รถกระบะเกียร์ออโต้มาเลย ราคาเบาๆเร้าใจ 200,000 นิดๆนะคันนี้ 200,000 นิดๆเท่านั้นเนี่ยได้สภาพนี้เลยนะครับ สีสันรอบคันสวยนะ เครื่องช่วงล่างดีนะครับรถพร้อมใช้งานเลยนะอ่ะมาดูนะครับ ให้ดูให้ชมนะ รายละเอียดทีละส่วนกันเลยนะครับอ๋อนี่แม่รถแม่งามอีหลีครับคันนี้บ่ตัวกันตัวไผบ่เป็นได้ผู้ขาเนี่ย <laughs> มาดูเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูมาชมนะ รายละเอียดทีละส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับนี่เปิดรับแสงหน่อยนะครับเราจะให้ดูให้ชมเลยนะ มาดูภายในนะครับ มาดูสภาพภายในกันเลยนะ นี่นะครับนี่เป็นสภาพภายในนะ ภายในสวยมาก ภายในเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีดำสะอาดสวยงามนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกตะเข็บรอยเย็บเนี่ยดูเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ดูเลขไมล์หน่อยคันนี้นะครับ ดูกันอย่างนี้ชมกันอย่างนี้นะ คันนี้นะครับเลขไมล์203,000นะไมล์203,000นะครับปี 2009 นะเบรก ABS นะแอร์แบ็กคู่ผุนเนี่ยป๊อดเกียร์ออโต้นะดูเลยนี่นะครับเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 3.0 นะนี่พร้อมเลย ราคาเบาๆเล้าใจนะครับ เบิ้งเอานี่ไหมแผงประตูเนี่ยดูนะบุด้านข้างเป็นหนังสีดำนะครับ สวยมากกระจกไฟฟ้านะเนี่ย ต่อไปมาดูนะครับ ส่วนนี้สำคัญดูเลยนะ ดูน็อตนะครับ ดูน็อตนะน็อตประตูขวาเนี่ยน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดนะน็อตไม่ตีงดูเลยเนี่ยตัวอักษรตัวหนังสืออยู่เดิมคมกริบเลยนะครับ ตัวบนตัวล่างนะดูเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ ดูเลยนี่ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะ ต่อไปนะครับ ขอบประตู มีประตูรถกี่บานแกะดูเลยนะ ให้ครบทุกบานคันนี้เป็นรถยนต์4ประตูนะครับนี่แกะดูเม็ดอาร์คนะรอยเว้ารอยบากเม็ดอาร์คเดิมคมกริบเลยนะ ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับ อยู่เดิมสภาพแบบนี้ สบายใจหายห่วง ใช้งานยาวๆนะผมบอกเลยรถมือสองนะครับ ถ้าอยู่สภาพคงเดิมอย่างนี้นะ ใช้ยาวๆเนี่ยนะครับ สวยมากสวยมากคันนี้คุ้มนะ200,000นิดๆเนี่ยนะได้เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้4ประตูยกสูงโรงงานนะครับเห็นไหมป๊อดงามคักอิหลีคันนี้นะครับ บอกเลยการันตีให้นะ มาดูเบาะแถวหลังนะครับนี่เบาะนะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยมากไม่มีรอยขาดรอยถลอกดูขอบดูตะเข็บรอยเย็บต่างๆเนี่ยนะครับ สวยเลยนะ พร้อมคันนี้ ดูแผงประตูนะครับ แผงประตูด้านหลังเนี่ยแผงประตูบุด้านข้างเป็นหนังนะกระจกไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าโรงงานนะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สวยมากคุ้มค่ากับราคานี้ 200,000 นิดๆนะครับ เม็ดอาร์คดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยนะครับ อยู่เดิมคงสภาพนะ เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆนะให้ดูเม็ดอาร์คอย่างนี้นะครับเนี่ยทำไมถึงต้องดูเนี่ยนะครับสำคัญนะเม็ดอาร์คนะครับ จุดเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญผมบอกเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าไม่มีการซ่อมไหมครับ ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะ ต่อไปมาดูห้องเครื่องนะครับ สภาพห้องเครื่องยนต์นะนี่มาดูมาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสภาพห้องเครื่องยนต์นะเครื่องใสๆเลยนี่แม่ป๊อนี่เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมใสๆคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ ได้เครื่อง VGS Turbo ผุนนี่นะครับ ประหยัดน้ำมันนะตัวนี้รับประกันเลยนะครับ ดูสภาพเครื่องนะ มาดูนะครับเนี่ย สภาพเครื่องแห้งๆนะแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลย ไม่มีคราบน้ำมันนะครับเนี่ยสีแต้มสีมาร์กยังอยู่นะดูเลยเนี่ยสังเกตนะ จุดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ ยังอยู่เดิมคงสภาพ เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับต่อไปมาดูเพจนี่ เพจ Isuzu นะครับ ให้สังเกตนะจะมีสีชมพูแต้มหัวหมุดนะสีชมพูแต้มหัวหมุดนี่เพจเดิมนะครับ รูปดูด้านล่างจะเรียบเนียนมือนะแผ่นเพจนะครับ ดูคานหน้านะครับคานหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่นะดูเลยเนี่ยโค้ดต่างๆเนี่ยยังอยู่นะยังไม่หลุดหายไปไหนเลยคานหน้าเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ดูเลยนี่รูต่างๆ รูปดูจะเรียบเนียนมือนะมาดูแก้มนะครับ แก้มขวาเดิมเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิมนะดูเลยนะครับพูดนะ น็อตนะครับน็อตฝากระโปรงขวาเดิมนะน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลย ขอบตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คดูนะเนี่ย นะคมกริบเลยแต่ละเม็ดแต่ละจุดนะครับดูลูกศรเนี่ยสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะ นี่คือความเดิมนะครับเนี่ยดูให้อยู่เดิมๆอย่างนี้จะคุ้มนะผมบอกเลยรถมือสองเนี่ยนะครับเนี่ยตาไก่ ขอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยนะครับขอบฝากระโปรงนะน็อตฝั่งซ้ายนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับนี่แก้มซ้ายดูเลยนะแก้มซ้ายเดิมสติกเกอร์เดิมปั๊มเบรก ABS มีให้พร้อมเลยนะครับนี่สวยมากคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคันนี้ย้ำนะเกียร์ออโต้นะครับขับสบาย ยกสูงโรงงานนะครับเดี๋ยวติดเครื่องนะติดเครื่องฟังเสียงกันเลยคันนี้นี่ให้ดูให้ชมรายละเอียดพุนะ นี่สตาร์ทตึมครับสตาร์ทตึมนี่ไหม ป๊อเสียงเครื่องไหม เครื่องแน่นๆเลยนะครับดูฟังเอาบาเนี่ยเครื่องดีไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 3.0 ได้เครื่อง VGS Turbo นะคันนี้ประหยัดน้ำมันบอกเลยนะประหยัดน้ำมันทนทานอ่ะมาดูตรงนี้หน่อย ตรวจสอบเครื่องยนต์นี่นะครับดึงแส้ขึ้นมาดูเลยพูดนะ ดึงขึ้นมาไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเครื่องดีช่วงล่างดีเกียร์ออโต้รันดีนะครับไม่มีสะดุดสีสันสวยงามเนี่ยพร้อมเลยคันนี้พร้อมใช้งานนะครับนี่ไหม ราคาเบาๆนะ200,000นิดๆนะครับ200,000นิดๆเท่านั้นนะอ่ะต่อไปมาดูตรงนี้นะครับขอบกระบะนะรถกระบะเนี่ยต้องดู จะพลาดไม่ได้เลยนะครับส่องเข้าไปเบิ้งได้นี่ ขอบกระบะดูเลยนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะดูแชสซีนะครับนี่แชสซีเดิมนะครับผู้น่ะดำคือมือนะไหมไม่มีดาไม่มีต่อนะครับไม่มีผูไม่มีก่อนเลยนะแชสซีสวยมากนะครับนี่ ยกสูงโรงงานนะคันนี้นะครับยกสูงโรงงาน4ประตูกว้างขวางนะมุดดูใต้ท้องหน่อยนะครับ ดูใต้ท้องช่วงล่างกันเลยนะนี่ใต้ท้องแชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนนะครับ ใครหาตัวนี้อยู่นะรีบมานะครับรีบมาจับจองนะ200,000นิดๆนะครับคันนี้200,000นิดๆเท่านั้นได้ D-Max เลยนะครับ D-Max นี่4ประตูยกสูงนะคันนี้มาดูส่วนท้ายนะครับเนี่ย ฝาท้ายนะครับเนี่ยฝาท้ายเดิมตัวนี้มีกล้องหลังผุนได้เนี่ยกล้องหลังโรงงานนะคันนี้มีให้พร้อมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นแพลตินัมนะได้ตัวแพลตินัมเลยนะครับปี 2009 กันชนท้ายมีให้นะครับอ่ะต่อไปมาดูนี่กระบะนะครับแม็กไลเนอร์ป๊อนี่ไหมแม็กไลเนอร์เดิมนะไม่มีแตกไม่มียุบเลยนะครับไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนี่บอกเลยนะสวยมากคันนี้ อ่ะต่อไปนี่ขอบกระบะขวานะครับ หมุดดุมเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดเลยอยู่เดิมคงสภาพนะครับฝาท้ายเดิมนี่เบิ้งเอาคุณนะปะโท โอ้งามอีหลีคันนี้นะครับ ฝ้าวมาฝ้าวมานะครับ ใครหาตัวนี้นะ คุ้มผมบอกเลยนะครับ กระบะฝั่งซ้ายหมุดดุมเดิมดูเนี่ย ไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะครับน็อตแต่ละตัวเม็ดอาร์คเดิมนะครับ อยู่เดิมคงสภาพ ฝาท้ายเดิมนะต่อไปดูพื้นลอนกระบะพูดนะป๊อด ใส่กิ๊กครับเหลี่ยมม่งม่งนั่นร่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ กระบะไม่เคยนะไม่มีซอดไม่มีทะลุเลยนะครับป๊อดนี่ไหมงามอีหลีคันนี้ครับ เนี่ยนะครับมารีบมาใครหากระบะออโต้นะครับ มาเลยนะ ดูใต้ท้องพูนะยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับ ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลยนะ สีสันรอบคันสวยงามนะครับ เป็นสีเทานะคันนี้รถยนต์นะเป็นสีเทาสีบรอนซ์เงินนะครับ ต่อไปมาดูฝั่งซ้ายรายละเอียดนี่นะครับ มาดูกระบะเนี่ยกระบะต้องดูทั้งสองฝั่งนะเนี่ยนี่ส่องเข้าไปนะครับนี่ ขอบกระบะดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะ สวยสุดๆราคาเบาๆนะ ภายในนะครับฝั่งซ้ายนี่แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีดำสะอาดสวยงามไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีรอยขาดรอยถลอกดูเนี่ยขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยนะครับ อยู่เดิมคงสภาพเลยนะ มาดูเนี่ยขอบประตู แกะดูให้ครบทุกบานนะขอบประตูผมบอกเนี่ยนะนี่เม็ดอาร์คดูให้ดูเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเดิมคมกริบรอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานนะครับนี่ให้อยู่สภาพแบบนี้นะใช้งานยาวๆผมบอกเลยนะ สบายใจหายห่วงได้นะครับเนี่ยรถอยู่สภาพให้คงเดิมมากที่สุดนะให้มากที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับดู ภายในฝั่งซ้ายประตูด้านหน้านะครับเนี่ยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นหนังนะกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลเดิมนะแอร์แบ็กคู่เบรก ABS ถุนได้เนี่ย งามอีหลีกระจกไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้ย้ำเลยเกียร์ออโต้นี่เกียร์รันดีไม่มีสะดุดเลยนะครับเบาะเดิมสวยมากนะเนี่ยไม่มีรอยขาดรอยถลอกเบาะหนังนะเนี่ยคันนี้เบาะหนังนะครับยังงามอีหลี ดูน็อตประตูเนี่ยฝั่งซ้ายน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงดูเลยตัวบนตัวล่างนะครับน็อตมีกี่ตัวดูเลยดูให้ครบทุกตัวนะครับ ต่อไปมาดูตรงนี้นะครับ ขอบยางเนี่ย ยางขอบประตูนะครับนี่ดูนะฝั่งซ้ายนะครับเบื้องเอาคุณนะเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากอยู่เดิมครบนะครับนี่ ดูเนี่ยให้ดูเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดเลยนะครับคมกิ๊บเลยนะเนี่ยไม่มีการโป๊สีนะไม่มีร่องรอยการโป๊สีสาดสีนะคันนี้นะครับเม็ดอาร์คขอบประตูนะ นี่นะครับ อยู่สภาพนี้สบายใจได้ไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับ เนี่ยรถมือสองนะครับใช้งานยาวๆนี่บอกเลยคันนี้คุ้มมากนะครับ อ่ะต่อไปมุดดูใต้ท้องนะครับ ฝั่งซ้ายป่ะนี่ นี่ดูกันอย่างนี้ดูทุกส่วนทุกซอกทุกมุมนะครับดูนะแชสซีเดิมสวยนะ ไม่มีดามไม่มีต่อเลยนะครับ ไม่มีผุไม่มีก่อนนี่ พร้อมใช้งานคันนี้บอกเลย ใครหากระบะอยู่นะครับ เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ภาษีเดี๋ยวเราต่อให้นะภาษีนะไม่ต้องกังวลรถเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับ หลังคาดูเลยนี่สีสันสวยงามนะครับ ขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศกลางด้านหน้านะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะคันนี้สวยสุดๆ ราคาเบาๆD-Max Hi-Lander นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้นะ ปี 2009 ราคา 200,000 นิดๆนี่ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับอ่ะมานะคะ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราให้ดูให้ชมกันย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับคันนี้จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นยูนิเดอร์ Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้นะ 4 ประตูยกสูงโรงงาน ปี 2009 ราคา 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ